ก็สงสัยแล้วกระทมกันกับทุกคนเลยว่าคือถ้าเราอา่านตรงๆนี่ก็อา่านจากแค่จะอ่านไม่ถูกหรอกแต่ถ้าหลวงพ่อละบอกนี่ก็จะถูกอยู่เขาเรียกว่าอารหันาพุโทโธเขาเรียกว่าเป็นภาษาเป็นภาษาบาลีอ่ะคำว่าอารหันาพุโทโธเนีย่ยมีเรื่องเล่าให้ฟัง คือไม่อยู่วันหนึ่งเนี่ยตัวหลวงพ่อเองเนี่ยคือไปบางเพลงอยู่ในท้รมมืดบางเพนแต่บ้านเนี่ยบ้าไปเลยทีนี้พอมันบ้าแล้วจะทำยังไงอ่ะปากฏขึ้นมาว่า ไววอ้วิญญาณธาตุเป็นแซ้เป็นล้านตัวเนี่ยมันเลยคุ้มขาลูกพ่อวิญญาณธาตุนี่คืออะไร <c oughs> อะไรก็แล้วแต่นาะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นวิญญาณเนี่ยเขาเรียกวิญญาณธาตุหมดซึ่งมันเป็นโรคที่มันเป็นโรคที่ที่ลึกลับมากไอ้วิญญาณธาตุเนี่ย ยางราพระไป,ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็คือการปฏิบัติแต่ถ้าลองบอกว่าอารมณ์เนี่ยอารมณ์ที่ที่มากระทบข้เนี่ยจริงๆมันก็คืออารมณ์แต่มันยังไม่เป็นรูปร่างแต่อารมณ์ที่มันเป็นรูปร่างอะไรวันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าวิญญาณธา,าตุอันี้อารมณ์เนี่ยมันมัน,ม,นมันร้อยแกรขันระสาเนี่ยมันเยอะแยะไปหมด ผู้หวังอยู่อย่างเดียวก็คือปิญญาณเหล่านี้มันมีทั้งนี้มันมีทั้งชั่วมันมีทั้งนี่เงาอะไเยอะแยะไปหมดเลยแต่ก็ถืนมาว่าวิญญาเนี่ยมันจะซึมเนี่ยมันจะว่านกพ่อเนี่ยมบควายม,มีสติสตังีิสมุนหรือว่า มันไม่ได้พิจารณาทำนี่วัวราตตวัวปราต,ราตสอนแล้วเห็นแต่มันร้ายไปหมดนี่ใจเขาล้มพ่อดด้วยมันมีสติสตานอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าใจของเราเนี่ยมันเปิดกว้างออกไปไป,ไปรับมนุญาตมาก<อ><อ>ยิ่งแก่พวกบ,บ้าบ้านี่เนี่ยไอ้พวกบ,บ้าบ้าที่เดินตามถนนเนี่ยจริงๆแล้วมันไในบ้านนะ จริงๆเราบัตอน้องพออ่อก็เป็นเ,เน,นี่งานแหละก็คือเดินบ้านเตามถนนเนี่ยแหละเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเนี่ยคือเดินไปเดินมาปีสองปีถ้าจาเดินไม่นั่งเลยจะรู้เลยเลยว่าจริงๆไอคนบา้าๆเนี่ยมันมีโลกของมันแต่เพียงแต่แค่ว่าโลกคือจิตมันกับวิญญาณเนี่ยมันมันติดก,กันมันติดก,กันชนิดวิญญาณที่ว่า วิญญาณเหล่านี้เข้ามาสู่จิตของเราปั๊บเนี่ยโอ้โหมันสอนเราทุกรูปแบบไปเลยมันก็เล่าเรื่องราวนั่งเราเรื่องราวที่ออกมาจนเป็นเหตุทำให้ตัวเราเองเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองเลยวันทั้งวันคืนทั้งคืนนั่งคิดไปแล้วคิดว่าจะหนีมันได้ยังไงกอดไหวจิกของเรานี้เนี่ยโอ้โหมันไปเปิดรับมันได้เต็มเต็มเลยนะ กลางคืนก็นอนไม่ได้กลางวันก็นอนไม่ได้มันจะต้องอยู่เพราะพวกมันเพราะว่าตาเนี่ยมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไกันเลยเป็นเาหตุทำไมท้งองพ่อเนี่ยตะเซิดตะเกิดนี้เป็นอู้ตา่างหุนตะเลยจะมีอยู่เกินหนึ่งมันทุกข์และทุกข์มันไม่รู้ว่าจะทุกข์ผิทางไหมก็นนอนกุ้งโป่งอย่างนี้แหละ ยูยูก็มีโยมอีคนหนึ่งเขารู้ว่าเราอยู่ในชั้นอาหารมาหลายวันแล้วแหละเขาก็เลยเอาน้ำเต้าหู้มาให้ชั้นตอนเย็นพอตาน้ำเต้าหู้เนี่ยมาชั้นตอนเย็นก็ไอเราพอกังวลว่าอหนังเต้าหู้นะครับป่าทีเป่าว่าคิดนาคิดล้างเลย ฉันได้อยู่อย่างเดียวก็คือชาเฟย,ย์เขนต้มตาอเนี่ยเขาที่มทฉันไม่ <c oughs> ได้ในขณะที่เรานั่งคิดนอนคิดอยู่อย่างนี้เห็นปรากฏว่าพาระอรหันต์จีโกงเนีะ่ยทนลอยมาพาระอรหันต์จีโกงเนี่ยมาเลยทะลอยมาเลยลอยมาท่านก็เลยพูดว่าเอ้ยชาวเขาจะไปสงสัยมันหัวมันทำไม อย่างไรเราชั้นชั้นมันไปเท่าทิ่มันไปอย่าไปอย่าไปยึดมั่นถึงไมมหัวมันท้าไมเช่นนั้นเนี่ยไอ้โลกของความยึดถือเนี่ยมันจะไม่สลายไอ้ที่มันตามมาจริงๆเนี่ยไอ้ที่ยาค้าที่มันตามมาจริงๆเนี่ยเนี่ยมันตามมาเพราะว่าเรามีรูปกรรมกับมันนี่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 ไม่หยิ่งหยิ่งไม่หยิ่งหยิ่ง กว่าจะมาเป็นอรหันต์ที่โฟมเนี่ยภาพปลูกเลยวางเลยแล้วเนี่ยมันบ้าขนาดไหนชีวิตเนี่ยพระเอกมันจะต้องคือยิ่งหนียิ่งบ้ายิ่งหนียิ่งปุ๊ยิ่งหนีมันมันต้องยิ่งมีมามาไปโจมปล่อยวางอะไเลยกินกินมันไปอะไรก็วใหญ่ของมันดีสักอย่างเราพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมาเลยขนาดที่เราบ้าบ้าเนี่ยเพระแต่ทหารที่โฟมเนี่ยพันลอยมาดิ ลอยมาป้าเรา,าเราพอมาฉันเราก็เ,าเลยทำว่าแล้วพอ่อวะนี่ยแล้วพ่อฉันว่าฉันได้ทีว่าเออใช้ไปเลยฉันไปอย่างนี้พ่อให้มากก็ปีนขึ้ปไปเลยอย่าไปสนใจเราก็เลยเอาไอ้เอาไว้รอเดดนี่ยแทงแทนถุงยางเนี่ยแทนถุงยางถุงยางไอ้ถุงยางล่งะเต้ากู่อ่ะระดับดูเขาดูไปดูมาตรงเต็มรถแค่นั้นแหละ แล้วตัวโพอ,อีนเดนิสสบายด้วยคิ้วก็่อีกนู้สสบายข้อแล้วแหละเราปรากฏว่าบนหัวของเราตรงนี้ต้นหน้าผาเนี่ยมันสว่างขึ้นมาพอมันสว่างพุขึ้นมาปั๊บมันมีตัวนั้นซือเนี่ยเขียนั่วอาราณิทุโพเลยปรการกฏขึ้นอยู่ต้นหน้าผาพอปรการกฏขึ้นอยู่าานนต้นหาผาที่ไออาราณิทุโพตอสว่างออกสว่างพอสว่างออก พราะสวรรค์ออกขึ้นมาแส่ป้าใส่ผ้าอันที่กองแบบเป็นตะลิู้กว่านี่ีเห็นไหมเป็นยังไงเป็นยังไงเนี่ยไอ้พวกเหล่านี้เนี่ยนะทีวิญญาณาท่าไหที่มันตามเราเนี่ยเพราะว่าเรายังมีเพราะเรายังมีตัวเราอยู่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องมีมีตัวเรา มันสิงจะบันสิ่งจะไม่มีมึงเห็นล่อพ่อไหมเนี่ยมึงเห็นล่อพ่อไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ยล้อพ่อเป็นพระก็ได้เป็นโยก็ได้เป็นคนก็ได้เป็นอะไรได้หมดอาหารของล่องนพะ่อเนี่ยอยู่ทุกคนทุกแห่งอยู่ตองไห้กินมันตองนั่นไอ้คิดว่ามันแล้วเพราะจากนั้นเป็นต้นมาไอ้ใจที่เราเคยยึดมันถึอมันติดความที่ว่ามีต้องกังวลอยู่ตลอดเวลานี่น วดว่ามันมสว่างออกเนี่ยเพราะมันสว่างออกแค่นั้นเลยกับทางโตขึ้ขนมาว่าคือมีคราวนี้เนี่ยพอเรามองไปตรงไหนขึ้นมาปั๊บเนี่ยอย่างพอแต่รูกคุณตอนเช้าออพอเรามามองมองโยนไปกตะดูกรเลยนะมองโยนไปตะดูกเลยมองคน,น,คนคว้่งคนใช้แกผ่านรถเลยอะ่ะไม่มีเสื้อผ้าใส่อ่ะ มันมองมันมองทะลุไปถึงขนาดนั้นเนี่ยพอมันมองต้นใหม่มันก็มองเห็นรากใหม่พอมันมองเห็นรากใหม่มองเห็นต้นใหม่มันก็มองเห็นว่าใบตัวนี้มันออกมาก่อนไปตัวนี้มันออกมาหลังและตัวเซลล์ต้นงต้นใ้แต่ละต้นเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาเลี้ยงเลี้ยงใบมันเลี้ยงยอดมันเลี้ยงดอกมันได้อะคือมันไปมองเห็นลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันไปมองเห็น จากนั้นเป็นต้นมาพระอรหันต์ี่คงเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าทุกเพอาทุกอเนี่ยพรเรายึดถืเอเรายึดถึงว่าอยากจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยรูปกรรมที่สูขไม่เหมอนกันอย่าไปยึดถือมันมันเหมือนกันนะเหมือนกันระบาเลยนะเออทุกอย่างต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย พราะจากนั้นเป็นต้นมาอะลยเป็นเหตุที่ทำให้อีกคำว่าความยืดมันถึงมัันเนี่ยมันก็าวางไปไะวางไปอัตโนมัติเลยนะวางไปก็สบายเลยอ e ีกเท่านี้ปรากฏขึ้นมาไ่ายินญาณธาตุมันขาเราก็คนุเราจะตายคาติมันเนี่ยโอ้โหมีเขาเลยมันมาเลยมันมามัานมาเขามาเรามัานมาเขาทำมาเรามัานจะบอกว่าเฮ้ยจากนี้ไปเนี่ย กว่วไปมาวุ่นวายกับมึงแล้วแหละมาขอธรรมามึงนะไอที่ที่กู้ไ้มึงป้าเนี่ยก็เพื่อต้องการยากไข้มึงเนี่ยจร่วงรู้ถึงว่าพวกป้าเนี่ยพวกที่เพี่ยนเนี่ยและกับพวกที่ว่าจินนอนอยู่ข้างถนนจริงจริงที่มันคุยที่มันคุยก็เดียวมาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีโลกมันมีโลกของมัน คือวันนี้นมันมันมีโลกอยู่โลกหนะนึ่งเนี่ยอาิตย์โลกโเรียก,กยว้แล้วมันก็ชวนคุยเลยเขาเรียกว่าวิญญาณธาตุมันมีทั้งไฟบาปทั้งไฟบุญบางคนไฟบุญก็เห็นแค่เห็นแค่าวาดาสวรรค์ไปแต่ถ้าไฟบาบบ้านมีเห็นแต่เปลเห็นแต่พวกอยากพวกมานไปพาไปอยู่แต่ในที่ที่มันโตนะ้หาไปพวก กูให้มึงเห็นแล้วเห็นไหมเนี่ยกูให้มึงเห็นแล้วว่าที่กูพามึงเดินไปเดินมาทันตองวันต้องคืนเนี่ยไม่เป็นตารางานนอนอะไรแล้วแต่บนทุบข้งพุบข้างออกมาเนี่ยตอนนี้มึงรู้แล้วใช่ไหมว่าโลกพวกนี้มีจริงแล้วก็คนไม่รู้ก็บอกว่าเนี่ยไอคนนี้เนี่ยไอคนนี้มันบ้าแต่จริงจริมันไม่ไ้บ้าหรอก เพียงแ,แต่ว่าคนดีเนี่ยไม่สามารถมองเห็นโลกวิญญาณที่มันมาติดใกล้คนบ้าได้ก็เลยไปคิดว่ามัน่ยเป็นคนบ้าแต่แท้จริงมันไม่ได้บ้าเพียงแต่แค่ว่าพบยาพบที่มันตามซามเนี่ยเข้ามาใกล้มันพวกเหล่านี้เขา,าเรียกว่าเขาเป็นคนบาปเขาไม่ค,ค,ค่อยมีกุศ อาจจะมีกรรมมีเวรกันมาในอดีตชาติแต่ตอนแกมีไปนะ่ะเรือว,รวันกูไม่สารวจนก็มึงแล้วแหละมึงแต่แรกเป็นนสระสักทีกูมาพอกูมาท้อขบมา,ม,า,ม,า,ม,ามึงต่อไปเน่ยนะมึงเอาเราื่องราวของพวกกูเนี่ยไปเล่าให้เขาฟังเลยว่าพวกบ้าก็ดีพวกนี้พวกนี้ก็ดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโลกของมันมันสามารถอยู่ในโลกวิญญาณของมันได้ พราะแต่เราไปเห็นยังงนั่นกันมามาจะลีมานั่งเล่าไอ้เขาฟังบอกโอ้โพ,พวกบ้าๆเป็นอย่างั้นเป็นอย่างนี้แท้จริงมันมีโรคของมันหลวงพ่อเนี่ยไปไปประชนมาจริงๆนี่ประมาณตัวสองตัวนี้เนี่ยหัวมันจะหายน <c> ะ <oughs> เออมีคราวเนียรู้เลยดูเคล็ดลับมาเลยรูเย้เลคล็ดลับมาเลยว่าเออเป็นยังไงจริงๆเลยอรังตุทโเนี่ย เป็นคาถาหน้าหน้าน่าจะเป็นธรรมของพระอาหาร์ที่คกงที่มาปลดลอกให้เราอ่ะท่านคงจะสงสารเราแหนเราบ้าอรา